แอฟเปิดใจเรื่องรักพร้อมเผยความสัมพันธ์ทิมพิธา แอฟ ทักษอรเผยเรื่องความรักครั้งแรกหลังตกเป็นข่าวกับหนุ่มรุ่นน้องหลายคน ชี้น้องปีใหม่ยังแอบเชียร์ แถมยังให้ข้ามขั้นไปถึงมีน้องเพิ่ม เรียกว่าตั้งแต่เป็นโสดก็ปล่อยหัวใจให้ว่างมาหลายปี จนเพื่อนในวงการแอบลุ้นกันว่าใครกันนะจะเป็นผู้โชคดีได้หัวใจของนางเอกหน้าหวาน แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญไปครองซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายชื่อของหนุ่มๆรุ่นน้อยหลุดออกมาให้ทายกัน ชนิดที่ว่าชาวเน็ตลุ้นกันตัวโก่งว่าใครจะเป็นหนุ่มผู้โชคดี ไม่ว่าจะเป็นตีธนพลจารุจิตรานนท์ ที่ฝ่ายชายเคยสารภาพว่าแอบชอบสาวแอฟมาตั้งนานแล้วกลางรายการสามแซ่บหรือจะเป็นทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ที่ชาวเน็ตเองก็แอบหวังลึกๆว่าจะมาเป็นหวานใจคนใหม่ของสาวแอฟ โดยล่าสุดสาวแอฟได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเด็นความรักว่าตอนนี้หัวใจเธอยังให้แค่น้องปีใหม่ลูกสาว และทุกคนที่เคยไปข่าวก็เป็นเพื่อนที่น่ารัก นอกจากนี้สาวแอฟยังบอกอีกว่าส่วนตัวไม่รู้มาก่อนว่าทิม พิธานั้นอายุน้อยกว่าตอนมีข่าวก็คุยปกติแต่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ปิดอะไร คงต้องรอจังหวะมากกว่า ส่วนน้องปีใหม่เองก็เชียร์ว่าให้คุณแม่มีหวานใจจนข้ามไปถึงขั้นมีน้องเพิ่มสาวแอฟก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นลูก โดยหนุ่มๆที่เป็นข่าวออกไปก็เป็นเพื่อนกันหมดปรึกษากันได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว